แสนรักเมืองโคราชท่านกล่าวไว้ว่า ณ แหล่งนี้ที่พักจิต ณ แหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ ณ แหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใด ณ แหล่งนี้สายธารใจไหลสู่เรา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ บัดนี้ถึงเวลาแล้วครับ ที่ทุกท่านจะได้พบกับวงจร Caution Light สืบเนื่องจากมีพี่ท่านหนึ่งได้เสนอโครงการว่า ให้ลองทำแบบวงจรในลักษณะโดยสมมุติให้ว่า เมื่อนำในกรณีที่นำอากาศยานเข้าซ่อม ปกติจะมีรายการตรวจซ่อมอยู่หลายๆรายการด้วยกัน ให้มีไฟแสดงไว้ในแต่ละรายการ และมีไฟแสดงอยู่ดวงหนึ่ง เป็นหลักไว้ ซึ่งเมื่อมีรายการย่อยรายการใดรายการหนึ่ง หรือหลายรายการ หรือทั้งหมดทุกรายการ ที่ยังตรวจซ่อมไม่เสร็จ แสดงอยู่ ให้ไฟหลักนี้แสดง ไว้ด้วย ในลักษณะตามจินตภาพน่าจะออกมาประมาณนี้นะครับ วงจรในแบบที่หนึ่ง ได้ทำไว้ ด้วยไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ มาดูกันครับ มีไฟ สิบสอง โวลต์จากแบตเตอรี่ มี สวิตช์ มี ทรานซิสเตอร์ resistor นะครับ แล้วก็มีไฟแสดงแต่ละรายการ ไดโอดครับ ป้องกันไฟย้อนกลับครับ ไม่ให้ไปรบกวนไฟ ดวงอื่นๆด้วยนะครับ เรามาดูกันครับในลักษณะที่ว่ามันเป็นอย่างไรครับ นี่นะครับ เมื่อมีอากาศยานเข้าซ่อมก็ จะมีรายการแสดงไว้ในหลายๆรายการด้วยกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือทุกรายการเลยนะครับ เมื่อมีช่างมาตรวจซ่อมเสร็จ เช่น ช่างวิทยุ ตรวจซ่อมรายการนี้เสร็จแล้ว ก็ให้ดับไฟ ออกไปนะครับ ช่างคนต่อมามาดู เรดาร์บ้างครับ เรดาร์ตรวจซ่อม สมบูรณ์เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยครับ ระบบไฮดรอลิก รั่วไหลบ้างหรือเปล่าครับ ไม่รั่วครับ เรียบร้อย อ่า เหลือเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ยังไม่เสร็จครับ ไฟตรงนี้ก็ยังแสดงอยู่ ตรงนี้ก็ ไฟหลักที่ว่านะครับ คือ ห้ามบินนะครับ ตอนนี้ยังซ่อมไม่เสร็จครับ ช่างวิทยุมาดูอีกทีสินะ ไฟตรงนี้ติด ตรงนี้ก็ติดไปด้วยครับ ไฟดวงใดดวงหนึ่งติด ตรงนี้ก็จะติดไปด้วยนะครับ อันนี้เป็น ใน รูปแบบของไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ สมมติ ดูเรียบร้อย วิทยุเรียบร้อย เครื่องยนต์เรียบร้อย เสร็จหมดทุกรายการครับ พร้อม มาดูอีก วงจรเป็น วงจรสำหรับไฟ สองร้อยสามสิบ โวลต์ ไฟบ้านทั่วไปนะครับ เป็นอย่างไรครับ สำหรับ ไฟบ้านครับจะใช้ สวิตช์เป็นหลักในการควบคุมนะครับ มาดูกันเลยนะครับ การทำงานเป็นอย่างไรครับ สวิตช์เป็นสวิตช์คู่นะครับ เมื่อเปิดสวิตช์ก็จะไปที่ไฟ แต่ละรายการ และ อีกขั้วหนึ่งก็จะไปที่ไฟหลักครับ เช่นเดียวกันครับ รายการที่สอง รายการที่สาม รายการที่สี่ หรือถ้ามี หลายๆรายการก็ต่อเรียงกันไปเรื่อยๆนะครับ ที่สำคัญก็คือ ต้องดูสายให้ดีนะครับ ไม่สลับกัน นะครับ อาจจะเกิดการลักลัดวงจรได้นะครับ เราต้องตรวจสอบวงจรให้ดีนะครับ เช่นกันครับ ช่างวิทยุตรวจเสร็จ ดับไฟครับ ช่างเรดาร์มาดู ไฮดรอลิกไม่รั่ว เครื่องยนต์สมบูรณ์แบบครับนี่ไฟดับ ตรวจซ่อมเรียบร้อยครับ ก็จะน่าจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ